อยู่ไสล่ะเธอจะมัน
ตัวได้ดังจ่ายเครื่องหนึ่ง
ตัวดังตัวใดล่ะถามกัน
ตัวใดมันดังคักถึง
ตัวดังตัวใดพอ
ตัวดังตัวใดว่าสันปู
ตัวดังตัวใด
ดัง
เอา
อันเอ้ยของปูนมาหลาย
มันล้านบ่
เลขเลขเลขอะไรบอกอยืน
ล่ะ
369269เอาไปรถ
369
โอ้ยจะคิดตัวนั้นผมมีซื้อ
เจ๊แดง
ของเจ๊แดง
ขายแล้ว
อาจารย์จำรัด
หลาย
ซื้อได้อยู่
มันสู่เจ๊แดงได้บ่อาจารย์จำรัดจำกัด
369269ไปเลย
นั่นล่ะมึงบ่ต้องบอกดอกบอกย่ำใดกูจังย่ำมัน
ตัวมันที่ออกนั่น
เอาบอกมา
ตัวมันที่ออกเลย
เออ
อัดเสียงมาเลยเถอะ
บอกมา
บอกมันเบาบอกมันเบา
บ่บอกดอกมันบ่บอกมันว่าหลายโพด
บอกมันเบาเว้าเลือด
เอาหลายกระบอก
บ่บอกไหน
ปิดปิด
กูซ้ำ
ปิดเสียวเลขน้ำปู
คิด
เอา
สิเว้า
ว่าสั่น
สิผู้เว้า
มึงอย่าลืม24กูเด้อ มึงจะหัว
24
เอาผ่อนเสียงมันลง
ขวัญ
เจ๊แดงสิเว้าผ่อนเสียงลง
เอาลาซ้ำนี่ก่อน
เพิ่นก็สิได้ เสียวเลขน้ำปู
บอกกับปูกัน
เนี่ยเว้ากับปูก่อน
แต่ว่านึงหันพุ่ม อยู่นี่เลยบอก
ค่ะ
บ่ว่า 93
บอกปูที่อยู่นี่อันนั้น
อยู่วัดเฮา
ว่าเขาไปนั่งอยู่หั่น
ก็เว้ามาอยู่ที่93
บ่ว่าเรา เอ้ยผู้ใดมาบอกใส่หูนะเสียงผู้เฒ่านะเดี๋ยวหาคนไหนมานั่งเล่นอยู่หั่น มื้อเขาว่าสิบ่ซื้อดอกเลขเขาว่าสิเซาซื้อแล้ว ไปบ่ได้ยินกับบ่ฝันก็สิบ่ซื้อว่าซั่น พอดีก็เลยปู่พาไป เตาง้อยก็เลยไปขอเบิ่ง ว่าเขาจักเลขอยู่บ่วันปู่เต่านี่ว่าซั่น มันขึ้นเทะเลเลยไป07น่ะ เอามัน
อืม
บัดนี้ พอดีได้ไปอีกบัด ได้ไปอีกงวดนึงหั่น ไปรอบสองก็ได้เตาง้อยเนี่ย
จ้า
อืมค่ะ
ไปเลยขอ ก็เลยบ่อันนั้นก็เลยบ่ว่าหยัง บ่เห็นเลขขึ้นเลขคือบ่ขึ้นพอออกว่า บัดนี้ก็เลยว่าผู้ข้า ก็เลยยินวันท้ายอยู่ก็เลยว่า ขอเลขเด้องวดนี้ว่าซั่นให้ถูกเด้อว่าซั่น บ่ติดตรงก็มัน สามตัวก็บ่ว่าดอกว่าซั่น มันก็ขึ้น258อยู่หั่น
อืม
เตาง่ายเด้นี่
วันนี้บ่ค่ะ
เออข้อยซื้อลอตเตอรี่2ใบ <laughs> ซื้ออยู่พุ่นแล้ว
อ๋อ 258
เออที่ผ่านมาพัน ที่นี่เลขตัวมันแห้งแต่ว่าวันจากเลขพระองค์ภาคสว่าง
นี่เราอยากให้พูดโทรไปหาเพิ่นพ่อใดมา
เนาะ
เป็นแนวทางให้ลูกให้เต้าเนี่ยว่ามันเป็นจังใดเป็น
ปู่องค์นั้นได้ถูกทุกงวดบ่ค่ะปู่
งวดมัน ถึงงวด
ปาด
มีมันสิมีสององค์องค์ผู้เฒ่าเขาไปบอกน้องหลวงนั่นได้12,000เราเสียข่อยได้นั่นองค์นั้น
อืม
เจ๊แดงเจ้าก็ติดตามหลวงพ่อไว้
เนาะ เนาะ
เอา
เพราะว่าไม่มีแนวทางแล้วมานั้นถือทุกงวดนะ
มัน
อืม
เข้าตัวก็สร้างเข้าตัวมันถือมันซื้อหลายกว่ามัน
อืม เก้าตัวก็ซื้อฮักซื้อหลายแต่เก้ากว่าเก้า
เฮา
ก็เข้า
ตัว
ซื้อหลายก็เก้าตัว
ตัวอีก
หลวงปู่เราหัวก็ถึงวันนี่ล่ะ 12,000มาน้องหลวงซุ่มเสียถือซุ่มบ่สิซุ่มเสียข่อยเขาเจ้าเห็นหน้าข่อย
ขันว่ามันมาทุกงวดนี่เจ้าก็เอา
แต่เขาขึ้นรถคันใดก็เลขออกบ่ได้คุยเด้นี่มื้อเจ้าบ่แนมเบิ่งซื่อเด้แนมก็ขึ้นคันใด
ค่ะแม่น
โอ้ยผู้ขาก็บ่เห็นเนาะไม่รู้อยู่ใกล้ๆก็เบิ่งปู่
บ่ให้ได้ยินเราเด้นี่ ได้ยินเรา
โอ้
นี่เนาะ
เด้นี่
ยไปแนมปูเจ้าปูไปทางใดก็บ่ได้แนมปูแล้ว
เห็นเว้าก็ได้
เชื่อแล้ว
บ่ใครไปเด้อปูนั่นน่ะ
ผู้ขาอยู่ไกลผู้ขาก็บ่
ก็มีแต่ได้ยินแต่ตาปั้นล่ะเว้าว่างหั่น
มาบ้าน ด้านบ้านนั้นบ้านหนองหลวงเทนก็ขึ้นคันใดเขาเจ้า
ติ
ได้ยินแต่ตาปั้นเว้าว่าวันปูอันเพิ่น
นำรถ
โอ้
ซื้ออัน93เด้อว่าซั่นเพิ่นฝันว่าปูนี่มาบอกว่าแต่ตาปั้นเว้าอยู่ประจำช่วงตา
อุ้ย
มันมีแนวสวดอยู่มันมีแนวนั้นอยู่คันขึ้นรถอย่างมันออกมันบ่ยากเด้ล่ะ
ปั้นไป
ค่ะ
บ่ได้เว้าเล่นกับพ่อออกเด้นี่
ปวดภายเด้สาธุ
บ่ได้มา
โอ้
เถอะปู่
ท้าทายเด้
สาธุค่ะ
บ่
สาธุค่ะปู่
สาธุเถอะ
งวดนี้ปู่ขึ้นรถคันใดค่ะ
เออบ่ ก็บ่ได้ขี่คันใด
ถ้าเบิ่งเอาติ
บ่นี่ล่ะเบิ่งอันปู่ขอเอา
บ่เขาไปถามมันอันนั้นสิดอก
อันเว้าตัวปู่ขอเตาง้อยนี่ล่ะแนวของ
ไปถามเตาง่อยเด้
บ่ต้องง่ายมันสิผ่านบ่สิเด้
285ติ
กับหลวงพี่นั่นน่ะ เราได้2 พรรษาหนึ่งดอก
85 ก็คนซื้อหลายเด้
58
สนวนนี่ข่อยไปยามไหนเป๊ะพุ่นเด้นี่ สนวนนี่บ่พลาดเด้นี่
เจ๊แดง
ให้ไปนำแหน่ซั่นงวดน่ะ
นิมนต์ปู่แล้ว
นิมนต์ปู่ไปเด้อ
เจ๊แดงเดี๋ยวมีรถนิมนต์ปู่เล่นว่าสิมาจะนิมนต์ปู่ไปกราบ
นิมนต์ปู่ขึ้นรถไป
นิมนต์ปู่ไปกราบ
คนมาเสียจักข่อยก็บอกเลขอยู่หั่น
อ๋อค่ะ
โยมอยู่นำนั่น
อ๋อ
บอกทีเดียว2งวดเนาะ ขอ2งวดพุ่นทีเดียว
โอ้ยหมดใจแล้วบัด นิมนต์ปู่ไปโลด
เสื้อสิเว้านิทาน
ว้าว
มันบ่ขัง
เสื้อสิเว้านิทานให้เจ้าฟัง
ม่วนบ่ขังว่าซั่นฟังดู
ขังแล้วเนาะ
ค่ะ
เสื้อสิเว้านิทานให้เจ้าฟัง
ต้องไอ้เพิ่นคิดเอง
ฟังปู่ก่อนค่ะ
เอาปู่
บัดนี้มันก็อยู่กับบุญ
ค่ะ
แม่นอยู่
ถ้าเขาเป็นพระหนุ่มโยมอุปถากข่อยมีหน้า70ไร่พุ่น
ค่ะ
รอบสุดท้ายข่อยสิได้ถึง25ล้านแม่
ผู้ขาบ่มีบุญ
ปาด
ผู้ขาบ่มีบุญผู้ขาว่า
นี่แหละซุ่มมันเจ้ามือถึกหลายๆนั่งเว้ากับเจ้าพระองค์นี่แหละคนรู้จักทั่วประเทศ
ผู้ขาบ่
ค่ะ
ผู้ขาบ่ถึงเลขจักเทื่อ
นี่หมู่เจ้าเขาไปออกหนังสือพิมพ์มาซื้อเห็นไปเขาเห็นข่อยแล้วไปบัดนี้มันก็ได้ 3พรรษานี่
ค่ะ ผู้ข้าก็เชื่อปู่อยู่มาเทศน์อยู่นี่เพราะเป็นเออ
นี่ล่ะมันได้มาอั่นฟังปู่เว้าอยู่อั่นงานพ่อเวียงนี่ล่ะ
ได้มาฟังปู่เว้านับถือ
สาธุ
บ่
ปู่อยู่
ขออนุโมทนาบุญกุศล
ได้ยิน บ่ได้ยินปู่เว้า
อ่า
เอาบอกอยู่นี่ก็ถึกเด้อล่ะ
จักเทื่อ ก็มาได้ยินปู่เว้า
03 มันงวดนั้น
จ้ะ
บอก02 03ได้ละอยู่นี่ หนึ่งคันดังหลายก็อยู่ยากมันบ่ได้ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ผมก็อยากนั้นทั้งปู่กับเพิ่นก็บอกอยู่ว่า
เพิ่นบ่มัก <laughs>
คันบอก บ่เพิ่นบ่ว่าแต่ว่าโดดๆยังบอก
เพิ่นบ่ว่า ค่ะ
เพิ่นบอกข่อยอยู่
ค่ะ
เราคุยกับข่อยเราจะว่าข่อยบอกถูกอยู่
ถูกโลกได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกัน
แนวบอกบ่ถูกไผสิอยากให้บอกอยู่เลยแม่มันข่อยก็อยากให้บอกเด้อล่ะ
ค่ะ คันบอกถูกบอกโลดติ
เราว่านี่บอกโลดแต่ว่าอย่าบอกดู
ค่ะ
คนบ่มีโชคจ้างก็บ่ได้แล้วว่า
บ่ได้เด้
ปู่เราบอกกับข่อยเลย
อ๋อ
อันผู้ขานี่หมู่เพิ่นน่ะยาวๆนั่งฟังนำกัน
เจ้าว่าเพิ่นบ่รู้ที่ว่าข่อย
ผู้ขาก็บ่ได้เด้
บ้านหนองหลวงถือเขาเจ้าโทรมาบอกเขาเจ้า
ผู้ขาก็บ่ได้แม่น
อืม
นี่เจ้าคณะตำบลหนองหลวงอยู่บ้านยังประกาศใส่ไม้ข่อยจะอยากอายตัว
ห้าหน้าบอกเจ๊แดงเด้อค่ะเด้อ
เขาเจ้าว่าอุ้ย
<laughs> เดี๋ยวให้ดอลลาร์ไป
หมู่เจ้าอยากเห็นองค์ชิวๆบอกเลขถึงแล้วประกาศได้ไหมเลยเขาไปสวดมนต์บ้านหัน
โอ
ข่อยจนอยาก้อายคนหลายๆ
บ่ อ๋
เราสิใส่ข่อยเลย
อ
พระบ้านหัน เจ้าหน้าตำบลหนองหลวง
จ้า
หมู่เจ้าสิซื้อได้บ่คันเพิ่นบอกเจ้าเพิ่นสิบอกเจ้าบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าให้ข่อย <laughs> สิบอกเจ้าบ่ว่าซั่น
เอาโหดจักงวดเนี่ย โอเค
อันนี้เลขเต่างอยมันสิผ่านบ่ผ่าน
จ้า แต่ว่าผู้ขาซื้อเมื่อวานนี้ไม่แปลเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีผู้ขาก็เลยซื้อ85
เด็กเตาง่อย
58 89 9 98ไว้มันขึ้นฝันมาตัวบักใหญ่มากเลยสิมาคูบมื้อเช้านี่ดอกจักแม่นอีหยังตัวบักใหญ่นึงดำๆโดนสิมาคูบผู้ขาแล้วนั่งจังซี่ล่ะนั่งจังซี่ล่ะดอกแล้วเข้ามาซื้อเมื่อตาเบิ่งแล้วสิคูบแล้วคูบก็เลยหลบแต่ว่าคูบบ่ถือคูบสองเที่ยแต่บ่ถือว่า
บ่ อืม
ตัวใหญ่ๆจักมันตัวหยังบ่รู้ว่ามันคนหรือหยังบ่รู้จักคือกันแต่ว่ามา
บ่
อันตะกี้จะไปเอาเลขล้านโพบ่
ค่ะไปประจำค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยย้ายไปภาคเหนือ
เจ๊แดงเราไปประจำ
ค่ะ ย้ายไปอยู่ทางพุ่น
เขารู้จักเจ้าอยู่เด้อเหรอแต่ว่าเขาบ่เห็นตัวคน
เจ๊แดงคนเดิม
ว่าคนบ้านนี้
<laughs> บ้านนี่ล่ะ
ก็ผู้มาเทศบ้านหลังเฮียนหลังนี้เด้ไป
ดังไปทั่วประเทศเจ๊แดง เจ๊แดงดังไปทั่ว
เห็นก็
ข้อยจำเจ้าบ่ได้ดอก
ประเทศแต่ว่าเจ๊แดงอยู่บ้านบาก
ค่ะ
<laughs> ผู้ใดก็พูดแต่ว่าเจ๊แดงอยู่ไสเจ๊แดงอยู่บ้านบากนี่ล่ะบุงเหนือนี่ล่ะเจ๊แดง
แต่ว่าบัดนี้
คนดัง
เว้าเรื่องนั้นมันก็อยู่กับโชค
จ้าแม่นอยู่แม่นอยู่ค่ะ
ข้อหนึ่ง ฟังเด้อ ถูกหลายๆเขาจะว่าเจ้าฟัง
ดับเครื่องในดอน
เขาเจ้า พระองค์หนึ่งมา
เสียง ดับเครื่องไว้กัน
เอาคาถานำข่อยไปเอาเลข ถืองวดนั้นเขาเจ้าถือ50 ล้านพุ่น
ค่ะ
ต้องข่อยสิกไปแล้วข่อยเอาบาตรให้เอาคาถาให้
ค่ะ
ได้อย่างนี้ข่อยสูตรขึ้นแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมรณภาพแล้ว
อัน
อืม
พอข่อยเลยสูตรขึ้นแล้ว
พระอาจารย์นี่ล่ะค่ะผู้เพิ่นให้มานี่
ข่อยให้เพิ่นไปลูกศิษย์ถือ50 ล้าน บาดฟังได้เงินบ่บาดนี้เขารถ10 ล้อมาส้นอยู่หม่องพ่อหม่องอิหยังก็หม่องสร้างหลายๆอยู่ขอนแก่นนี่
โอ้ค่ะ
เจ้าป่ามาบ่ได้เด้
โอ้อย่าอยากถือหลายติ
ถือหลายนี่คือเขาบ่เบียดเลยรถ10 ล้อเขาสิวางไปจุดๆไปเขาบอกพวกเจ้าเลยดินี่
อ๋อค่ะ
เขาเบียดแบบกับ
มีโชคก็มีทุกขลาภเนาะมีทุกขลาภ
มันคนหาคนแม่นบ่ล่ะ
อย่าอยากถูกหลายติ
คนละ 10 ล้าน
โอ
50 ล้านแม่นบ่
้
ค่ะ
ถือเกียมบอลไผมันบาดนี่รถที่บอกเขาต่ำเขา
ทุกขลาภ
อ๋อ
กระเป๋าเงินเขาก็หนี
โอ้
อ๋อ
เขาเสียดเอาเงินเอาทองเขาไป
ทุกขลาภ
โอ้ยเขาจักเนาะเพราะว่าถือจุดเดียวนี่ถือน้ำเสียเลง
มีโชคก็มีทุกขลาภมาพร้อม
ถามข่อยนี่ซุ่มถือหลายเฮ็ดจังไดจังสิได้เงินเฮ็ดจังไดสิรอด
โอ้ยเฮามีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ตัวแล้วบัดนี้
เฮ็ดจังไดสิรอด
สร้างบุญสร้างกุศลนี่ล่ะ
การถือหลายๆนี่
ค่ะ
โอ้ยได้มากก็สร้าง
เฮาจะไปซื้อจุดเดียวนั้นมันเป็นไปบ่ได้
กับ
ค่ะ
มันอันตราย
แม่น แม่นตัวแม่น
ค่ะ
โอ้อันตราย
ข้อหนึ่ง ข้อสองก็อยู่ยาก
ดีบ่ดีให้แม่นเขาบ่ดีสิจ้างน้ำกลนเข้ามาสู่ลูกนั่นเขา
ข้อสามนี่เขาสิเขาเอาไปนี่บัดนี้เลขทุกมันบ่ค่อยสวดได้น่ะนี่ล่ะอาจารย์สวดเลขเก่งๆนั่งเอากับเจ้าอยู่นี่เขาบ่ได้สวดเด้นี่
แต่บ่ได้บอก
ค่ะ
อาศัยญาติโยมผู้กินทานนี่เขาเจ้าจะได้สิได้บุญ
อ๋อ
เขาแต่ละเม็ดนี่
ขอโพดพาย
มันของเล่นๆเด้
อืม
มึงเจ้าเสื้อที่เฮ็ดยากลำบากน้ำซ้ำปลา มันเป็นจังซั่นเด้
ค่ะ
นี่แหละ ไปบอกว่าเฮาดูเลยเด้ถึกหลายเที่ยวเลยเด้แต่ว่าคนบ่รู้จักซื่อ
ไป แต่ว่าคนบ่สนใจ
ๆหนึ่งบ่สนใจเขาเจ้าบ่จัก
ไม่สนใจกู
ค่ะ
โอ้จาก
ยังก็ไปเติมโทรศัพท์มื้อนี้มันสิเป็นเลขโลดเขาเจ้าบ่จัก
เขาเจ้าบ่แล้วเขาเจ้าก็เลี้ยวเบิ่งเขาเจ้าบ่รู้
โอ้ยใส่บาตรทิ่มบินน้อยให้รถปู่
เขาบ่ มันซ้ำบ่ได้เด้
บ่
มันผิดวินัย แต่ก็โยมถามหลายเด้อก็บอกเที่ยเด้อนั่น นอกจากหนึ่งเห็นข่อยเติมโทรศัพท์จังซี่
<laughs> อืม
เห็นข่อยอันนั้นเว้านั่นอันนี้จังซี่นั่นคือเจ้าสิได้
จังสันมีเบอร์โทรเจ๊แดงแล้วปู่ก็โทรมาโลดเจ๊แดงเติมให้
คันจะได้เร็วคันมีหนี้หลายก็ช่วยเหลือถ้าสิช่วยรัฐได้บ่ได้
เจ๊แดงเติมให้
แต่นวดแฮงคักตัวนั้นก็โทรไปสวด เพราะว่าสนวดรู้จักกับหมู่ข่อย
ปูหูจักกับเจ๊แดง
จ้ะ
คันเว้าให้ฟังคักก็ในหนังแต่อยู่สนวด
ปูก็ เติมโทรศัพท์ปูก็โทรมาหา
เอางวดนี้ขอโปรดภายญาติโยม
บ่จักแหล้วข้อยบ่ได้ไปสนวด
ขอ งวดนี้ขอ
ข่อยเห็นแต่เตาง้อยหนึ่ง
บ่คันแม่นปูอั่น
ก็เลิกกันกับเตาง้อยกับสนวดตรงกันนี่
บ่ถึงว่าคันปูสิโทร
คือเป๊ะ
อืม
เจ้าค่ะ
เออ
อืม
โทรเข้าหาเจ๊แดงเติมโทรศัพท์ให้
กับหลวงพี่นั่นหั่นล่ะหลวงพี่นั่นก็สิว่าสิโทรไปจังน้อยไปถามเลา
ไปเอาเบอร์โทรนำปู่
นั่นล่ะ
เอาเบอร์โทรโทรไปถามปู่นะ
เออข้อยได้ถามอยู่แต่ว่าข่อย
จ้ะ
ก็สิรู้จัก
เอาเบอร์โทรปู่ก่อนซั่น
ก็สิรู้จักเบอร์โทร
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ถามปู่แล้วโทรไปเอานำปู่ แล้ว ไอ้เพิ่นก็ให้มา51 52 58 59ตัวกันคือ14 16ถูกมาตลอดปีค่ะท่านผู้ชม ถูกมาตลอดปีตลอดชาติเลยเลขเพิ่นว่านะ เลขพระอีกท่านหนึ่งเด้ บ่แม่นโตเพิ่นที่คุยกันเนาะอีกองค์หนึ่งน่ะถูกประจำถูกตลอด บ่เคยผิดคันผู้ซื้อเป็นนี่รวยเบิดปี แต่ว่ากลับโตนำ51 52 58 59กลับโตพร้อมตัวกันก็1416ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางบ่เป็นแนวทางล่ะใส่รวยโลด58เฮาซื้อยังมื้อฮึ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ งวดนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ